สวัสดีพี่น้อง มาตำน้ำพริกนี่จะใช้ตำพริกแห้งพริกขี้หนูแห้งกับเกลือไว้นะ นี่หอมแดงและกระชาย โขลกให้ละเอียดเลยพี่น้อง นี่จะใช้โขลกพริกใส่กะปิไปแล้วนะพี่น้อง ใส่หอมแดงกระชายใส่กะปิไปแล้ว นี่เลยปลากระป๋องโขลกพี่น้อง ใส่ปลากระป๋องไม่โขลกเลย แกงส้มพี่น้องแกงส้ม วันนี้จะใช้ปลากระป๋องโขลก น้ำพริกแกงส้มทำง่ายๆพี่น้องตำง่ายๆ เสร็จน้ำพริกแกงส้มพี่น้องไปเดี๋ยวไปแกงกันเลย แกงส้มสายบัวกับ ดอกแค มาท่านผู้ชม น้ำแกงน้ำเดือดแล้วใส่พริกแกงมาเลยพี่น้อง ใส่ใช้ตำเองโอ้โหเด็ดเลยพี่น้องใส่กระชายเยอะๆอร่อย ใช้ปลากระป๋องนะพี่น้อง ปลากระป๋องโขลก ล้างก้นครกใส่ไปเลย จะใช้ใส่เกลือหน่อยพี่น้อง เมื่อกี้ใส่ตอนตำพริกไปบ้างแล้ว เดี๋ยวให้มันเดือดอีกเที่ยวพี่น้อง โอ้ยเดือดพล่านเลยพี่น้องมาปรุงรสเลย รสดีสักช้อนหนึ่งพี่น้อง ผงชูรสสัก2 ช้อน นี่น้ำตาลปี๊บ สักช้อนพี่น้อง ส้มมะขาม เปรี้ยวๆหน่อยพี่น้อง เดี๋ยวค่อยมาดูกัน เดี๋ยวให้เดือดอีกเที่ยวพี่น้องมาดูกัน เดือดพล่านเลยพี่น้องก็ใช้ชิมหน่อย หอมกระชายมากเลย ใส่น้ำปลาลงไปพี่น้อง ตาลมะพร้าวสักช้อนหนึ่ง ส้มมะขามนิดหน่อย พอเลย นี่สายบัวพี่น้องสายบัวแดงนะถ้าใช้ซื้อมานะ ซื้อมาแล้วมาล้างน้ำแล้วแช่น้ำเกลือ สายบัวแดง หาสายบัวขาวไม่เจอพี่น้องกินสายบัวแดงไปก่อน นี่ดอกแคโอ้โหดอกตุ่มๆเลยพี่น้องไง กินแกงบ้านๆ แกงบ้านๆแกงส้มบ้านๆกับตาชัย วันนี้ ตาชัยไม่ได้แกงมานานแน่นะสายบัวกับดอกแคเนี่ยพี่น้อง ไปเดี๋ยวให้น้ำแกง ให้แกงสุกให้ผักสุกอะไรดีเดี๋ยวมาชิมกันใหม่พี่น้องแล้วก็มาใส่ปลากัน โอ้รสชาติกำลังดีพี่น้อง นี่ปลากระพงพี่น้องใส่ไปเลย แกงส้มสายบัวดอกแคใส่ปลากระพงพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่งไปคนมันปล่อยให้ปลาสุกก่อนเดี๋ยวมาตักกัน โอ้โหน่ากินมากแต่ใช้ไม่ทำกินมานานนะพี่น้อง แกงสายบัวแกงผัก ดอกแคเนี่ยโอ้โหดูนี่ปลา กระพงพี่น้อง นี่ ปลากระพงชิ้นใหญ่ๆนะ ไปปลาสุกแล้วพี่น้องเดี๋ยวตาชัยตักใส่ชามให้พี่น้อง กับข้าวง่ายๆตาชัย ตาชัยตักใส่ชามให้พี่น้อง เสร็จเรียบร้อยพี่น้องแกงส้มสายบัวใส่ดอกแคใส่ปลากระพง น่ากินไหมกับข้าวบ้านๆก็ตาชัยมีหนวดพี่น้อง อยากกินอะไรก็หามาทำพี่น้องกับข้าว ที่ทำที่เราอยากกินนะพี่น้องไม่ต้องไปตามใจคนอื่นตามใจเรารสชาติแบบที่เรากินพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เป็นกำลังใจตาชัยนะพี่น้องขอบคุณมากขอทุกคนมีความสุขความเจริญวันนี้กินแกงส้มดอกแคสายบัวใส่ปลากระพงตัวใหญ่ๆกัน ไปละพี่น้องสวัสดีครับ